จีน่า พี่ลัคกี้จะกินขนมแล้ว นู่นพี่ลัคกี้ได้ขนมกินแล้ว อ๋อ พี่ลัคกี้ sit down nicely. อ๋อ good boy, good girl. ไปว่ายน้ำไป ไปว่ายน้ำไปลูกไป ไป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  ไปว่ายน้ำแล้ว วันนี้พาสองตุบมาว่ายน้ำนะคะ ให้ดูทะเลเกาะลันตานะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ เกาะลันตานะคะ พาสองซีน่ากับลัคกี้มาว่ายน้ำทะเลนะคะ สองตูบชอบเล่นน้ำ นู่นว่ายน้ำแล้ว ลัคกี้ว่ายน้ำ ลัคกี้เล่นน้ำเหรอ ชีน่ายังว่ายไม่เลิกเลยเนาะ ชีน่าสู้สู้เร็วๆ <laughs> ลัคกี้ลงอีกไป ลัคกี้ไปหาน้องไป นู่นไปหาน้องแล้ว <laughs> ลัคกี้ ลัคกี้ไล่น้องแล้ว เล่นแล้ว <laughs> เฮ้ย ลัคกี้ไล่น้องแล้ว ทีน่าว่ายน้ำไป โอ้ย she's fast. ซีน่าวิ่งเร็วมาก ลัคกี้จับไม่เคยทัน ลัคกี้ get ซีน่า เอ้ย สนุกเลย ไปว่ายน้ำ เกาะลันตานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสารดานนะคะ ตรงที่เป็นร้านอาหาร แล้วก็มีชุมชนคนอยู่ แล้วก็ มีของขายเป็นตัวใจกลางเมืองเนาะของเกาะลันตาค่ะสารดานจะเป็นท่าเรือด้วยนะคะ ท่าเรือก็มาจากเกาะพีพีมาจากภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะ ว้ายเปียกมาแล้วว้าย พี่ลัคกี้ไปไหน พี่ลัคกี้ ชอบมาตรงนี้เขาเรียกชายหาดหลังสอดนะคะ เพราะว่าจะไม่มีรีสอร์ทจะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นที่ดินของราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่มีรีสอร์ทสร้างเนาะมันก็จะไม่มีลูกค้าไม่มีคนมาเยอะนะคะ ก็เหมาะสำหรับพาสองตูบมาเล่นเนาะจะได้ไม่รบกวนคนอื่น แล้วเด็กๆก็จะได้ไม่วิ่งตาม นักท่องเที่ยวไป ก็เหมาะสำหรับพา สองตูบมาว่ายน้ำมาเล่นทรายนะคะ ชีน่าจะไปว่ายน้ำอีกแล้ว ลัคกี้ทำอะไรจ๊ะ เดี๋ยวไปดูพี่ลัคกี้ซิพี่ลัคกี้ขุดหาปู พี่ลัคกี้ไปไหน ลัคกี้มานี่แล้ว ชีน่าไปว่ายน้ำอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะ ให้ดูแค่นี้เนาะวันนี้เดี๋ยววันหลังก่อนเนาะเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่นะคะ ซีน่าว่ายน้ำอ่ะให้ดูซีน่าอีกนิดนึง ซีน่าว่ายน้ำ ซีน่าเขาว่ายน้ำค่ะ พี่ลัคกี้นู่นเดินบนชายหาด วันนี้ขออนุญาตไม่ออกกล้องนะคะ เพราะว่าไม่สวยเลยค่ะ เช้าเกิน <laughs> ตื่นแล้วก็มาเลยนะจ๊ะ วันนี้คนไลฟ์ขออนุญาตไม่ออกกล้องนะคะ ให้เด็กๆออกกล้องแทนเนาะดูบรรยากาศทะเลไปนะคะ ให้ดูสามีแทนแล้วกันนะ <laughs> พี่ลัคกี้อยู่นู่นจ้า นู่นจ้า อยู่นู่น ชายหาดนี้ดีค่ะ เงียบไม่มีคนเนาะ แล้วก็สองตูบเขาก็ไม่วิ่งตามคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไปหาดอื่นแบบเกรงใจชาวบ้านเขา แวะพี่ลัคกี้ลัคกี้ run ลัคกี้ cruising ชีน่า swimming โอเค ไปแล้วจ้า